JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูตองจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนเรื่องสระแอนะคะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะไปอ่านนะคะครูตองจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิธีการเขียนสระแอที่ถูกต้องนะคะ งั้นเราไปเลยนะคะ ต่อไปวิธีการเขียนสระแอนะคะเด็กๆให้เด็กๆม้วนหัวนะคะให้เป็นกลมแบบนี้แล้วลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะแบบนี้นะคะ ม้วนหัว ให้กลมแล้วลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆหรือด้านนี้นะคะนี่นะคะม้วนหัวนะคะแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะนี่ ม้วนหัวก่อนนะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นมาแบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการเขียนสระแอที่ถูกต้องไปแล้วนะคะต่อไปนะคะครูตองจะพาเด็กๆนะคะมาอ่านประสมสระแอกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ กอ แอ แก คอ แอ แค ขอ แอ แข งอแอ แง ยอแอ แย บอ แอ แบ มาฝั่งนี้นะคะเด็กๆปอ แอ แป หอแอ แห ตอแอ แต พอแอ แพ ลอแอ แล จอ แอ แจ เด็กๆคะเด็กๆได้อ่านไปพร้อมๆกับครูตองหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ทันหรือว่ายังไม่เข้าใจนะคะคุณครูตองจะพาเด็กอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้นะคะเด็กๆตั้งใจอ่านกับคุณครูตองด้วยนะคะ กอแอ แก คอแอ แค ขอแอ แข งอแอ แง ยอแอ แย บอแอ แบ ปอแอ แป หอแอ แห ตอแอ แต พอ แอ แพ ลอแอ แล จอแอ แจ เด็กๆคะเด็กๆก็ได้อ่านไปแล้ว2รอบนะคะเด็กๆแต่รอบที่3นะคะครูตองจะให้เด็กๆหัดอ่านแล้วก็ผสมสระเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านด้วยตนเองด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูตองจะพาเด็กๆนะคะมาหัดอ่านประสมคำสระแอ2พยางค์นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมรวมคำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปอ่านกันเลยค่ะดออูดู หอแอแห ดูแห ดูแห ตออ ตอ ยอแอ แย ตอแยตอแย งอ องอ งอแอ แง งอแง งอแงดออกอดอก คอแอแค ดอกแค ดอกแค มออือมือ ปอแอแป มือแป มือแป จออจอ จอแอแจ จอแจ จอแจ ขออีขีไม้โทขี้ ยอแอแย ขี้แย ขี้แยดออูดู ลอแอแล ดูแล ดูแล ตออาตา กอแอแก ตาแก ตาแก บอแอแบ มออือมือ แบมือ แบมือ มออีมี พอแอแพ มีแพ มีแพ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ กาแฟ อ่านไปแล้วนะคะหนึ่งรอบนะคะเด็กๆครูตองจะพาอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้เด็กๆสามารถสะกด อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูตองได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะดออูดู หอแอแห ดูแห ดูแห ตออตอ ยอแอแย ตอแย ตอแย งอองอ งอแอแง งอแง งอแง ดออกอดอก คอแอแค ดอกแค ดอกแค มออือมือ ปอแอแป มือแป มือแป จออจอ จอแอแจ จอแจ จอแจ ขออีขีไม้โทขี้ ยอแอแย ขี้แย ขี้แย ดออูดู ลอแอแล ดูแล ดูแล ตออาตา กอแอแก ตาแก ตาแก บอแอแบ มออือมือ แบมือ แบมือ มออีมี พอแอแพ มีแพ มีแพ กอากา ฟอแอแฟ กาแฟ กาแฟ เด็กๆคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการประสมสระแอแล้วนะคะแล้วก็ได้ฝึกอ่านคำผสมสระแอไปพร้อมๆกับคุณครูตองแล้วนะคะ เด็กๆคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านด้วยตนเองที่บ้านด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูตองจะพาเด็กมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆครูตองก็จะพาเด็กๆนะคะไปทำแบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยนะคะแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นเล่ม3นะคะขึ้นมานะคะเด็กๆเล่มนี้เลยนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดนะคะไปหน้าที่47นะคะเด็กๆหน้านี้เลยนะคะ47นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆก็เปิดมาหน้าที่47แล้วใช่ไหมคะ เป็นบทที่15เรื่องสระแอนะคะ นี่เป็นคำอ่านที่คุณครูตองพาอ่านไปแล้วนะคะเมื่อกี้ เด็กๆถ้าเด็กๆอยากอ่านทบทวนอีกรอบเด็กๆสามารถอ่านในหนังสือได้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวครูตองพาเด็กอ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบดีกว่านะคะ กอแอแก คอแอแค ขอแอแข งอแอแง ยอแอแย บอแอแบ ปอแอแป หอแอแห ตอแอแต พอแอแพ ลอแอแล จอแอแจ ต่อไปนะคะ มาถึงตอนที่2นะคะเด็กๆอ่านแล้วเขียนวงกลม รอบพยางค์ที่มีสระแอ อ่านแล้วเขียนวงกลม รอบพยางค์ที่มีสระแอ ต่อไปเป็นสระแอสองพยางค์ใช่ไหมคะที่ครูตองพาเด็กอ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าครูตองก็จะมาทบทวนให้เด็กๆอีกนะคะเราจะได้ทำไปพร้อมๆกันเด็กๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ คำที่หนึ่งที่เขามีตัวอย่างมาให้นะคะคือดออูดู หอแอแหดูแหดูแห เด็กๆคะสระแอก็คือตัวแบบนี้ที่ครูตองสอนไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะอันนี้สระอูอันนี้ไม่ต้องวงกลมนะคะส่วนอันนี้สระแออันนี้วงกลมค่ะ อันนี้ก็คือมีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะต่อไปคำที่สอง ตออตอ ยอแอแยตอแยตอแย เขาให้วงกลมพยางค์ที่มีสระแอนะคะคำแรกตอตอเป็นสระอะไรคะเด็กๆสระอนั่นเองนะคะนี่ไม่ต้องวงกลมนะคะส่วนคำว่าแยยอแอแย อันนี้คือสระแอนะคะให้เด็กวงกลมนะคะ วงกลมสวยๆนะคะเด็กๆต่อไป งอองอ งอแอแงงอแงงอแง เด็กๆคะคำว่างอนี้ก็คือสระ อใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าแงคือสระอะไรคะ สระแอนั่นเองงอแอแงนะคะให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆดออกอดอกคอแอแค ดอกแค ดอกแค ดอกนะคะดอกสระอะไรคะดออกอดอกคือสระอะไรคะเด็กๆสระอใช่ไหมคะนี่คือสระอ ส่วนแคคอแอแคก็คือสระแอเด็กๆต้องวงกลมคำไหนคะ ถูกต้องนะคะเด็กๆต้องวงกลมคำว่าแคนะคะ ต่อไป มออือมือปอแอแป มือแป มือแป คำว่ามือนะคะสระอะไรคะเด็กๆสระอือใช่ไหมคะ คำว่าแปสระอะไรคะ ปอแอแป สระแอใช่ไหมคะเด็กๆให้เด็กวงกลมคำว่าแปเลยนะคะ ต่อไป จอ จอ จอแอแจ จอแจ จอแจ จอแจเด็กๆคำว่าจอนะคะคือสระอนะคะส่วนคำว่าแจก็คือสระแอใช่ไหมคะเด็กๆระหว่างคำว่าจอกับคำว่าแจเด็กๆต้องวงกลมคำไหนเอ่ย ถูกต้องนะคะวงกลมคำว่าแจนะคะ ต่อไป ขออีขีไม้โทขี้ ยอแอแยขี้แยขี้แย เด็กๆคะ คำว่าขี้คือสระอะไรคะ สระอีใช่ไหมคะส่วนคำว่าแยคือสระอะไรคะ สระแอใช่ไหมคะ ให้เด็กระหว่างคำว่าขี้กับระหว่างคำว่าแยเด็กๆต้องวงกลมคำไหน เด็กๆต้องวงกลมคำว่าแยนะคะขี้แย คำต่อไปนะคะดออูดู ลอแอแล ดูแล ดูแล เด็กๆคะดออูดูเนี่ยคำว่าดูนะคะสระอะไรคะเด็กๆคำว่าดูค่ะ มีใครตอบได้คะ ก็คือสระอูนั่นเองนะคะส่วนคำว่าแลสระอะไรคะ สระแอใช่ไหมคะให้เด็กๆวงกลมคำว่าแลเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตออาตากอแอแก ตาแกตาแก คำว่าตาสระอะไรคะเด็กๆสระอาใช่ไหมคะส่วนคำว่าแก สระแอนะคะถูกต้องนะคะเด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ บอแอแบ มออือมือแบมือแบมือ เด็กๆคะคำว่าแบ สระอะไรคะ คำว่าแบก็คือสระแอนั่นเองนะคะให้เด็กวงกลมคำว่าแบเลยนะคะส่วนคำว่ามือตัวนี้เราเคยอ่านมาแล้วส่วนคำว่ามือตัวนี้ก็คือสระอือนะคะเด็กๆคำต่อไปนะคะ มออีมี พอแอแพ มีแพ มีแพ คำว่ามีสระอะไรคะ คำว่ามีนะคะก็คือสระอีนะคะเด็กๆส่วนคำว่าแพรก็คือสระแอใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะให้เด็กวงกลมคำว่าแพรเลยนะคะ ต่อไป กอากาฟอแอแฟ กาแฟ กาแฟ เด็กๆคะคำว่ากาสระอะไรคะ คำว่ากาก็คือสระอาใช่ไหมคะเด็กๆอันนี้เราไม่ต้องวงกลมนะคะส่วนคำว่าแฟสะกดสิคะเด็กๆฟอแอ แฟ สระแอนั่นเองนะคะวงกลมเลยค่ะ เด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วคะ ได้ทำไปพร้อมๆกับคุณครูตองหรือเปล่า ต่อไปนะคะเป็นตอนที่3นะคะตอนสุดท้ายนะคะตรงนี้นะคะ เติมคำให้ตรงกับภาพ เรามาดูก่อนนะคะว่าภาพแต่ละภาพนั้น เป็นอย่างไรก่อนนะคะภาพแรกมีอะไรบ้างคะเด็กๆมีคน แล้วก็มีอะไรคะที่หวานออกไปแบบนี้ แล้วก็มี แหนั่นเองนะคะแล้วก็มีเรือมีน้ำนะคะเด็กๆต้องเอาคำว่าอะไร มาเขียนใต้ภาพคะเด็กๆเราลองดูหาคำที่อยู่ที่เราอ่านไปเมื่อกี้สิคะว่าต้องมีคำไหนบ้าง ต้องมีคำว่าอะไรหออะไรคะ หอแอแห่มีไหมคะ มีนะคะเด็กๆคำนี้เลยนะคะดูแห่นี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะดออูดู เด็กๆเวลาเขียนเด็กๆต้อง ม้วนหัวให้ตรงนะคะ ขอโทษนะคะ เด็กๆต้องม้วนหัวให้กลมนะคะแล้วลากเส้นให้ตรงนะคะดูเส้นบรรทัดด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆต้องเขียนให้ถึงทั้งสองด้านนะคะ สระแอ เรา สอนวิธีการเขียนไปแล้วเด็กๆต้องเขียนถูกต้องแน่นอน หอหีบ ดูแห่นะคะต่อไป เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะ ต่อไปนะคะรูปภาพที่สองนะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปมือใช่ไหมคะแต่คำว่ามือนั้นเขามีมาให้แล้วค่ะ แล้วมีคำไหนที่มันมาก่อนมือไหมคะ เด็กๆสังเกตดูมือเขาทำอะไรอยู่ มือเขาทำแบบนี้อยู่ ถ้าทำแบบนี้เขาเรียกว่ากำใช่ไหมคะส่วนถ้าทำแบบนี้เขาเรียกว่า แบใช่ไหมคะเด็กๆเขากำลังแบมืออยู่นะคะคำว่าแบเด็กๆจะสะกดแล้วเขียนอย่างไงคะ บอแอแบใช่ไหมคะครั้งแรกเราต้องเขียนสระแอก่อนนะคะ แล้วก็บอใบไม้ค่ะ แบมือนะคะเด็กๆรูปสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะไม้ไผ่ที่เรียงต่อๆกันแบบนี้ แล้วลอยอยู่ในน้ำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ใครรู้คำตอบบ้างเอ่ย เขาเรียกว่า แพนั่นเองนะคะเด็กๆมีคำไหนที่มีคำว่าแพบ้างเอ่ย มีคำนี้นะคะมีแพนะคะเด็กๆเด็กๆเขียนเลยค่ะมออีมีเด็กๆเขียนให้ สวยงามด้วยนะคะ มีพอแอแพ ถ้าหัวกลม ตัวหนังสือของเด็กๆก็จะสวยนะคะตัวตรงหัวกลมแบบนี้นะคะ เราก็ได้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้วิธีการเขียนสระแอที่ถูกวิธีไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ฝึกอ่านประสมสระแอเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนการอ่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนวิธีการเขียนสระแอที่ถูกต้องด้วยนะคะวันนี้นะคะครูตองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ